สวัสดีครับ ผมบอส อภิชิต ลิขิตลิ้มปรีชาครับ พากย์เป็นมิยาโมโตะไดครับผม
ประภัฒน์ สินธพวรกุลครับ หรือมิสเตอร์คิมพากย์เป็นซาวาเบะยูกิโนริครับ
เอิร์ธ สรวิศ ตงเท่งนะครับ ได้รับบทเป็นทามาดะ ชุนจิครับผม
เป็นคนที่เปี่ยมล้นด้วยพลังงานบวก เขาอยากจะไปถึงความฝันของเขาให้ได้ เขาพยายามทุ่มเทเต็มที่ทำทุกอย่างจากศูนย์ จนสามารถตั้งวงแจ๊สของตัวเองขึ้นมาได้
ซาวาเบะยูกิโนรินะครับ เหมือนเป็นพี่ใหญ่เก๋าเกมที่สุดเล่นเปียโนตั้งแต่อายุ 4 ขวบ แต่ว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้าก็ย่อมมีคนที่เล่นเก่งกว่าเขา ก็มาติดตามกันว่าเขาจะก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองได้ยังไง
ทามาดะ ชุนจิเขาเริ่มตีกลองจากศูนย์เลย พยายามที่จะตามเพื่อนอีก2คนให้ทันต้องการที่จะขึ้นไปอยู่เคียงข้างกับเพื่อนอะไรแบบนี้ครับผม
เราจะต้องเค้นพลังงานออกมาให้เท่ากับต้นฉบับ ไม่ว่าจะเป็นความเร่าร้อนในการที่อยากจะไปให้ถึงฝัน อยากจะตั้งวง ความเร่าร้อนในการอยากจะได้เล่นเป็นวงในร้าน มันเค้นเรามากๆเลย
ตัวละครนี้เหมือนเขาคิดอยู่ในใจตลอดเวลา เขาพูดแบบยิ้มๆ แต่ในใจเขาอาจจะแบบ เฮ้ย นายต้องทำให้ดีขึ้นนะ อะไรประมาณนี้ แล้วเราต้องสื่อออกมาในน้ำเสียงของเราครับ
เป็นแอนิเมชันที่ค่อนข้างมีความภาพยนตร์ญี่ปุ่นนะครับ มันไม่ใช่ต้องโวยวายเหมือนอนิเมะสายหลักทั่วไปครับ ก็จะมีความแบบใช้น้ำเสียงในการสื่ออารมณ์มากกว่าเดิมเยอะ
มารับแรงบันดาลใจดีๆ และพลังบวกเยี่ยมๆ จากภาพยนตร์ Blue Giant เป่าฝันให้เต็มฟ้า 25 มกราคมนี้ในโรงภาพยนตร์
ฉันจะ ต้องเป็น นักดนตรีให้ได้ ฉันจะเป็นนักดนตรีแจ๊สเบอร์หนึ่งของโลกให้ได้ ในที่สุดก็มาถึงโตเกียว
เธอชอบแจ๊สเหรอ
ใช่ครับ ผมเนี่ยชอบแจ๊ส
ถ้าไร้พรสวรรค์ต่อให้พยายามแค่ไหนก็เสียแรงเปล่าครับผม
นายว่าฉันจะตีกลองไหวไหม แจ๊สนี่เจ๋งดีนะ
สนใจร่วมวงกับผมไหมครับ
ฮะ
พวกเราจะได้แสดงแจ๊สกันแล้วนะเว้ย
ได้ทำไมนายเลือกเล่นแจ๊ส
มีทั้งความร้อนแรงและความทรงพลังไง <laughs> ลุยกันเลย
ต่างคนต่างก็เป็นแท่นเหยียบให้กันเพื่อก้าวให้สูงขึ้นงานชี้ชะตาของแท้
แจ๊สครับ
ส่วนเธอใช้ไม่ได้เลย อะไรนะ
ทำไมนายไม่โหดใส่ฉันไม่ด่าฉันบ้าง คนที่ห่วยสุดในนี้คือฉันนะ ทำไมนายไม่พูดว่าฉันห่วยไม่เอาไหนบ้าง จูนกันไม่ติดแบบนี้ คงเล่นด้วยกันไม่รอดหรอก
เล่นให้สุดกำลัง
ไม่มีใครบังคับเราสักหน่อย เราเลือกจะทำเอง
เชื่อสิว่าต้องทำได้ Blue Giant เป่าฝันให้เต็มฟ้า